ผีโทรมาอะไรตอนนี้เล่า
ใครนะ
ไม่รับ ตึงอยู่นนท์นี่หว่าอานนท์ยิงอานนท์ยิง โอ้เต้นอะไรอย่างงี้โอ้ ผมเพิ่งโดนไอ้ยิมกดมา4 เม็ดครับ เอาว่าให้อานนท์ยิงหน่อยวะเดี๋ยวไปยืนหน้าเป้าเลยไอ้ยิมแม่งบอกไม่จริงจังเล่นซะเหงื่อออกมือเลย
อานนท์ต้องมา
ศึก TOYOTA Thai League LOCKDOWN Season 2 ครับ เกมในสายดีครับ หาทีมสุดท้ายที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับโปลิศเทโรครับ โดยปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับ พบกับทรูแบงคอกของอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับ
เอเวอร์ตัน
It's a fact
เฮ้ย บุญจินดา
First touch is almost as good as second. And that's a great effort. There was very little backward to indicate what was coming.
ยิงอย่างแรง
โอ้ย
เอา
Pass needed to be better than that, and he knows it. Over to the left.
แล้ว
Up for the header!
โอ้โห
The direction he needed, though that was a slip.
โอ้ เกือบโดน เอ้ยแบงคอกจะโดนเทโลเพสไม่ได้นะ
Hosogai
วันเดอร์หลุย
lifting it over.
วันเดอร์หลุย
สับแล้วยิง
วันเดอร์หลุย
Shot!
กรรมการมันเป่าอะไรประมาณวะ ผีโทรมาอะไรตอนนี้เล่า
ใครนะ
ผีโทรมา
ไอพี่
ไม่รับ ตึงอยู่ วันเดอร์ช่วยเกมรับ อะไรวะเนี่ย เพชรเดิน เดิน
He's gone for it!
เอ้ย ต้องปัดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อุ้ย
Nicely measured pass.
อุ้ย ทอมเบียร์
Has a pop!
โอ้โห
Expecting a better ball than that. Hits one!
โอ้โห
Oh, he did the hard part.
ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย3 ลูกแล้ว
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
โอ้ย โอ้ย เล่นอะไรวะเนี่ย
Out to the flank.
เอ้ย
It's on a plate.
สวยอานนท์ เอา ส่งให้เขาอีก
Try. Interesting game
ตึงจัง
ตึง ตึง
ตึง บอกเลยว่าตึง
Than they were when they started out. Hoping that someone can step up and produce something a little more magical.
จังหวะกดมั่ว อาจารย์
And now the breakaway.
พี่ต้อง
Great run this, he's covered quite a distance.
โอ้โคตรเร็วอะ โคตรเร็วเลย
He's pulled him up for that challenge.
อ้าว เอาอะไรอะ เดี๋ยว
And
เอาใบเหลืองด้วย
that's the booking.
ฟาวเหรอจุดโทษเหรอ
Making their point that the ref clearly isn't interested into the proverbial cul-de-sac there.
ไม่ใช่ ไม่ใช่จุดโทษ
Floats one over.
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเคลียร์ได้เฉย
Of the desperate variety.
เบนเดอร์หลุย คอร์สเข้ามาเบนเนอร์คกโอ้ เปลี่ยนตัวดีกว่า
That's a half decent try.
เปลี่ยนตัวนึงครับ
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to
ต้องณัฐวุฒิ สุขสมลงมาวิ่งแล้วอ่ะ
make the keeper work though.
ต้องให้ตัวเซนอย่างสารวัตรเดชมิตรลงมาคุมเกม ลุงรัฐภูมิจันทึก ชนะไว้เข้ารอบได้เลยต้องชนะดิเอาหน่อยเฮ้ย เนี่ยเนี่ยส่งง่ายๆเนี่ย
โอ้
He's looked long this.
เฮ้ย
เฮ้ยโชมงเฉย
เฮ้ย
Harmlessly behind.
เนหลุย ณัฐวุฒิ
เอาแล้ว
เอา
Well, they can break here.
สารวัตรเดชมิตร
อานนท์มามาแล้วจริง
สารวัตรเดชมิตรโอ้ โหอานนท์นี่หว่าอานนท์ยิงอานนท์ยิง โอ้เต้นเลยอย่างงี้โอ้
Well, you know, talking about that,
พอ
talked about on the training ground because it
เฮ้ยอานนท์ยิงว่ะ
the ball from back to front, and they
ภูเขาครับอย่างงี้
commit forward in numbers too. It's all very well built.
คิดว่าพี่แคมป์ตอนแรก
อานนท์เข้าขวาแล้วพี่บอกเขาขวาแล้วไง
เป็นขวาข้างถนัด ขวาข้างถนัด ไป โอเค แกะได้
It is just a question of getting the work now.
หลัง ลาย เอา
เอา วันเดอร์สับก่อน
วันเดอร์ไปสับแล้วตอนเนี้ยวันเดอร์บอกว่าตึง ไปวันเดอร์
Ball's out on the left now.
เฮ้ย
Gets away from
ไปวันเดอร์ ไปอีก ไปอีก
I think it's time for them to concentrate on closing this one
โอ้
เอา
out.
เอา
แล้ว
ล็อกณัฐวุฒิสุขสมโอเค โอเค yes
And how they've been waiting for.
super sub โทรเฉย โอ้ ยดูดิสุขสมสายง่ายๆไปแล้วครับวันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุย
Oh, that to me says everything, Peter. It's on here.
วันเดอร์หลุยอาจารย์ ดึง
He's left his man.
แล้ว
เอา แข็ง
And the shot!
เอา
Police
อาจารย์
a free kick.
ทำอะไรวะน่ะ
Knew what was coming.
เอาไปเหลือง ด้วย
That's a yellow card. And there goes
yes
goal. True Bangkok United
yes ขอบคุณครับผม กูดเกมครับ
victorious here.
ครับผมแมตช์ที่2ก็ชนะโพลิสเทโรไปได้ 2-0 ครับต้องแมตช์นี้ต้องชมนะว่าอานนท์ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็แมตช์หน้าจะค่อยไปเจอใครก็รอติดตามนะครับ